สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC วัตสุขูสุขคนเด้อพากันออกมานอกพี่น้องบามาไปเทศไทยว่าชิบมุมีหมากอันนี้ยังมีหมากอันนี้เสยไปเด็กกินเสยแมวมาเด็กแมวอ<ด>อยู่หน้าก<ด>ันไปเก็บก็เรียกน้องเอิญเธอหนึง่งปีใหม่พามาเก็บบักเก็บแมวพี่น้อ,นองเอ้ยเขาบนาเสื้อว่าอยูย่ไทยยังมิมีต,ต้นหมากเก็บแม่แบบยุ่กรุงเทพนะขันยี่วันนอกยังมาใครเนาะ รวยบักนี่หนึงแต่มันอยากชูลเต็มปับตรมะแมอืมเก็บใจงังปะอืมเท่าี้เราจะนี่แล้เอาโดดไปเป๊ะไปแล้วกิสิสิยับโดดขึ้นเอาไว้จักจังลงตีแม่ อยบานทักกมีนเ no mhm. ่หกินหอดบ้านแน่นหมากีแมวอ่ประเทศไทยีน้องเืองเรหอนกัน่าหนยอยู่กรุงเทพนะประเทศไทยก็มีอยู่แต่บ้านอยู่บกขึ้นะอยู่กรุงเทพมันจะมีหมากไปแมวเซยนืม เมื่อเห็นทั้งปลายปีปีใหม่มาเห็นกระเดื่อสวนมาเก็บคือบอนโจมีนะเอยสึดป่ะโอ้คือนดถเอาทั้งนึงเลี้ยงไปยังบ้าหล่ดีน้องงานอันท์แห่งลายมันสุกมัน่วยไงกูไปบัานท่าอีดับปีได้ดีคุู เขาวนาเสืมากกงเทพมีบอกไม่เอาให้เก็บอยู่เข้มมันบานพอแล้วพี่จนทกไม่เอาหรอได้ดีมันหน่อยใหญ่เนาะที่ไหนจะเอาบขามป้อมพอแล้วใชขามป้อมามป้อมใยาไปยักเลยป้าอลไคำปอมอไหนมลม่าปอมพี่น้องเลยป้าลายดีห้องบแดงกับมี่ปีพีห้องบดแดงกับมี่ ปูห้องกดนห้องแบไงนปูแย่ก็ได้จน่อยหอนยามันตื่นนจ้เออนะตายห้องดงก็มี่ห้อบนา่ยเขาเอาส่งเอาหุ่นัดก็ได้หนเด้มันกินคอยอดีจะทำเยเดี๋พี่น้อแต่ปามานหน่อยใหญ่ๆเอาบ่อมากระินมากระินอะไรฝนกระิ่านได้เนี่ยกระินตัตัดห้ไม่มาทำมาเอาบ่ นกนู้กเต็มอยู่เขาแบบจริงธรรมชาติบางเพื่อนงสิได้กวาดห้องเลยพี่น้องธรรมชาติเป็นแค่สุนายแต่ว่าเขาเจ้าบกคอยสนใจหากินสนายเนาะเขวบหากินน้ำธรรมชาติแบบเขาไปหาเงินซื้อกินเนาะเพืนน้ายเพื่นสิหาเงินซื้อกินแล้วก็แล้วไปแต่ว่าตัวจริงธรรมชาติชัดยังกับบ้านเพื่อนได้กวาดห้องอีกกวาอกับแตะกับเต็มอยู่เ,เลยแต่เพื่อนสิสงวนแบบเอ็นชนัย คนาเสียมอกิแมวผูพามาก็มันเนาะข้วกะเกีีะเกีก็ทเก็บปากกัเลยเถอะพักกะลาวก็พักกะาวเติมโดนเติมตอนอาทิตมองนี้นั่ซุกตอนตะครยมาหันได้เลยนดนนัเพย่ซุกน้ำดนน้ำ คอยปีนจะมาขินหอดบ้านนี่เมันคืออยู่บ้านนลยพี่น้องมีมีวัตถุทุกอย่างเนาะทั้งความเจริญมีทั้งธรรมชาติอือมีเวิร์แบบภาพแบบขันขินหอดบ้านก็มาหากบกับแมวก็ยังไงวเออเห็นแบบทุกอย่างแล้มีเวิร์เก็บตัวแม่เก็บด่วนยูเมะได้เก็บกระถินเก็บบ่ไดายเนี่ยไก่ก็โกะมะนะคะ ใียงไปบนกบข้าปาะคอยากได้สุดคือข้าปอาะนี่แหละป้างา,า,งา,าเเนเฮงมากไงหูมากเร็บไม่ยมาไงนึงใครวัวแดงกันนี้มูาแต่อันนี้มีเท่กกข้ามปาะเนาะ ก็คำเปลมเออมันมีอยูป่ปีเดียรมากมามันมีบอได้คำเปอ่าหายาคือยังอยู่บ้านเ้อนี้มามีได้อคำปล่ามีบ้านของบอดี้มีอมยู่ค้ำเปล่าด้อะหางยคือยังนี่โอ้ไม่ถูกก็คำเปลม นี่งหนูงาหานี่จุ่มนี่โอ้หนา้าดีห้างบดแดงกับนี่เออนี่ห้างบดแดงห้างนั้นก็แม่ได้โบปกติยแม่แต่วันนี้เขาเป็นหมาเออมันว่วเป็นตัวนี้ค่ะเขาตัดมันปงใหม่เออมีแต่ป่าเด็ดแมวพี่น้อง ป้าหมักเด็ดแมวอยู่กรุงเทพอเด็ดแมว่ยก็ขามต่ออมถำามันจะตำจะเสียงใครแต่วันมันเบิดเต็มมันโดนกระมิ้นโดนเบิดบ้านอีดิสมสมันปาพี่ดึงเหมือนหานายพี่น้องเอ้ย เห็นมมดกแม่หนขีดหดแน่ยนี่มันขามันต้องดึงตัวนี้ลงกู้คูปเดาคู่ปะเดึงดึงไปก่อนเนวคอจดึงอีกไปนว้าพี่น้องมันแม่ลำปือยู่ มาแบบนแมวเป็นปลาแบบนี้โอมาเกแมวอยู่ประเทศไทยอยู่กรุงเทพอยู่ดายอ็เอ้ยป๊าบเนี่ยพี่เป็นงูนงูอยู่แต่มันสีครูเลยน,ะน,ะนาะพี่เนาะนายเอี๋น้าเต๋บตัวนี้มันละลายนะเพื่อ แต่มันมโฟกัสี่พี่น้องเบื้องสิมังคเขาก่อนแซ่บอยู่บ่เวรเจ้าจุน้องสิลองสิมันหลับบานพอมันถูกป้าบักนอม้ามพ่อพี่ป้าพี่น้อกข้ามพ่อข้นมาไล่จากเขาีง้จะเอาไรป้าพี่น้อมข้ามเปาะมึงถือูไม่เบื่องพพเอาอะไรกันเน่บัณ ป้านัป้าพี่น้องผวงานเพ่อหลายค้ปอมเห็นได้อะไรเห็นได้ข้าเจียกันมนสูงหั่นอะไรบ่เดี๋ยวจ้อยเดียวบังแนี่แบบนต้มกับี่่ะ้าีอืมนต้มๆ คุ้นบททะเลสุกเป็นยังดีปอยพี่เนางป้าบางแก้ว,วสุกได้เยนะมากไงเพิอมมืนน่อได้มีโอกาสมาเก,ก็บบักเต็ปแมวเอ,อ้ยบกคิดบกฟันมาอยู่ไทยแบบว่าอยู่ยยในกรุงเทพน,นะ แต่บาก y, abad, left, uh ับ huh. ม uh ีอ huh. ย mm ู hmm. yeah. mm ่ประเทศไทยแต่บาบคือบอยู่กรุงเทพมันสิไม่แี้ยอือืมได้อี่มแล้วเฮ้ยช่วหัวใจน่ะอืมมันกระทิ้นกับบักก็ได้น่น ค้ามปอมเป,ป็นงูเงี้ยปีงาที่เท่งไหรอเห็นมาเป,ป็นแมวป้าม,มา,า,าข้ามปอมเอาจังเลยเธอได้บันใหาไิขีเอาค้ามปอกมกบพี่เนาะเนี่ยปีอยตอมดเขาเกี่ยวตอมดใครจะไม่อยากขี้เอาตอมด คำมปมอะไรเก็บคำปมปมเยอี่ออู้อะไ่งเก็บตันโดนก็ได้ปีบักเก็แมวนั้งนนมังค่ะปาดีนนกปาดปาดปาดบักเก็บแมวอือบักเก็บแมวได้ก็อยู่บานอีกได้อีดอกเก็บอีก สีเกอเอิญตัวมันด่นเลยอ่ะป้าถ้าเคยเห็นพี่น้องเกิดมากถ้าเคยเห็นคำปลอมล้าปานนี่ป้าตัดแล้วก็เอามาต่อกันจะมีต่อกันนี้แล้วก็ได้อีดองสีเกอเอามือตลาดไทยก็คือเนาะมันได้ได้ตรงกระแพงรถก็ได้ล้มันได้แห้งสิเก็บเมื่อตลาดไทยมุ้ยไฟกิน เข้ามาเก็บเนาะเ๋ยคห้เขาต่อใหม่เก็บอยู่ลกัวหัานอาไมกระทิ้นหัน,น,นเอาหมีม่ทหัน,นเออกกทินกกหังสิปพอดีกกทิ้นกันเหี่ยวเหี้ยวเหี่ยวทิ้นีหม่ี้กกะทิ้นหมาคาป้อ

ใหม่ต่อยอย่างที่เป็นหม่ต่อยกับพี่อ่ะฟาดเอาแล้วมันขู่ลงอ่ะอืเด๊ะมัดแกร้มัดไม่มันมันตีบกันอะรถลงตอนแรกก็จะยิงลงนี่เป็นยังเก็บเอาอยู่นี่เลือกกระสิเก็บคือกันแต่แบาตัวมันโดนมันเหี่ยวมันเหี่ยวแล้วมันจังโบโบผ่านเปล่เจะถ่ายเก็บด้วยว้าฮาพี่น้องเบิ่งดนเลยจะไปเก็บกระเดือบแบบนี้เด้อเก็บแม่นางเก็บไม่วหน่อยเนาะ แนวมันหน่อเได้หนี่ป้าเก็บมากขามปอกมก่อนในใหม่เหยาะเด็กพี่น้องแต่ว่าเสดาอย่ากให้มันตกข้างในเนาะอย่ากมันตกข้างห้องมากได้แมวกระไดหมากอัันนน้กระไดพี่น้องเอ้ยมากขามปอกพูนโคบล่องพูนโคบโขบลง cốc nó nuôi nuôi nhây cốc này nó mẹ kép tự mình kéo được đã tự up nè oh. Tôi đi đục ngay nè Đục nó xài nè nè anh kè mัน kè gas đục mัน hả oh. cái <laughs> <laughs> đây <bà> <laughs> ดูมันไซด์มันเกลเนะเี่ยงไปไหมเนาะมันบอเขียวดูมันขาวๆค่มันเกแห้งชิมก,บบกออ่อนแสบอยู่ปะอืมขาไปเหี่ยวไปชื้เจียวมาเนาะหืมพลาดเวลากลืน้นำแซ่บอืมครับก็รู้สึกเหื่อยส,สิคลิปอ่ะนะ ก็ะดตัอบุ่นหุงาแขนาดขันไม่เาวีแน่กระตองถ้าใช่เป็นพัวแบบนี้นะเนี่เป็นพัวเป็นพัวเนี่ยพ่อล่ะจะเก็บตัวต่อให้เบิดจะเก็บตัวนันเบิดก่อนป๊าเอเอาเอาเอาหุ่น มันโดนมาพนพเก็บก <system> <ai> ับพริงมันเต็มถนนนี่ทำไุนได้อดี๋ฟาก่น้องแมวก็้ายประมาณสองโดดใส่สองโดัตาดไทยนั่นมาเก็บหมากสม่อก็หมากเด็กแมแคมท่ามาข้ามปอบลืมดอกสม่อมวบมาข้ามปอม จะว่ากกนี่านยวยตีปีต่อยนวยใหญ่กกนี่ยังลายเ้อพี่น้องลายัวมันโดนน่องปลาผมมันเขาป่าผลได้กกนี่กกตัวใหญ่โดนน้องปลาผมมันนวยใหญ่นาอน่ป่านวยใหญ่พี่น้องเอ้ยค้มอบได้ีนี้เอ้ยเอ้ยนอยู่วานี่มาดืเดอแนวนี่มาดเดออยู่ว่เ เตรียมอยู่ข้างท่าเตรีมอยู่ป่าแันอยู่บ้านในป่าด้วยสิใบใบคือการขับค้ามแต่มันหัึ่งเป็นหน่วยมันมปลอมๆข้ามปลอมอะไรลายอีพี่น้องถ้ากันเม่อกันบันไหลได้แหงมันได้แมวกันไา้อีดิมากี่แหงนีวแต่แนวลายใบก,ก็อยู่บ้านนิดนะ มากระติน่บุยคยากเลยแเมลเน่อยเดียวมปได้ม่ีนะเจะได้เบสาสตา์ได้กฮัก็เคยเห็นคํ้ามโปรมไป,ปะนกิานไหนเด้อผีเด้อเ <c oughs> มื่ได้หน่ยวยเล่ทุกคนสี่หน่วยห้าหน,น่วยเ้อได้เขา้ามาถ่ายนี่เข้ากินได้ถ่ายหากเนาะ ไม่สุดทางเลยหมากะทินกับมาเรียบแมวกับมาขคามปอมเก็บไปให้คนเขากระออกกสีเอาอยู่วะพี่คนแถวนี้เขากระสีเอาอยู่วะานุเด็กกันหน่อยบางคนเขาก็บอกแต่ว่าขคามอันนี้ก็มีโอ้ยแต่หมากปอมนาะหมากคามอันนี้ก็มีคามปอมก็มีอยู่เรียบแมวน,นี่รเราจะกุ๊กหนิกะกุ๊กหนิกันหอืา ผู้ดีชุดท่าทางตัวนี้เลยสร้อยนี่ผู้ดีชุดมากนะคำมปอบก็มังคีแมวก็ผักกระเดาวักกาดทิ้นผักกระทินไข่บุดแดงไข่บุดแดงมีครบ <c oughs> ขาดกระพายเนาะขมี้นกนรนะมไม้เนาะน่าขามี้นกอระไม้อีกครบมีกนกระไม้อีกเนี่ยว่งกอนกระไม้ค้นตัวนี้กระไม้ปูดข้าปูตัวนี้อย่ามันเกิดเองาาาธรรมชาติตามทางตัวนี้ บ่ยุไทยนี่ยันมีบอได้หันแห้งได้มาีได้กบานเฮาอีกห้งแดงไม่ห้งบใหญ่ปีเลยจะเข้าให่จะบอยุไทยก็ตงบเ้เเขาให่บ่เขเห็นหเงหไอยู่ตกห้อแดงไม่หงบกให่ามตึงองีได้เลย ดีใเด็ดทั่วเกี่ยวกัไม่คือปวกกีดาเลยรคือนักกีด้ามาตะเก็บมาอ่นนะพี่น้องเก็บคํามอมรเด้อแบะมาทะเลมันก็อยู่ไก่นะพี่น้องซำแบบซำบานเฮาแบบยางเข้มเซ่นะเขมหนํซำบานเาไปหามันน่อยเนาะอือซำบานเไปหา่นน่อยจะามเท่นี้ก็ง่ามเลนี่นามันผมขึอนนี้เนาะ เล็กๆนปไปอดเนกอนท้นเะุ่มาองในบ่มีด้นังอยายังอาอีว่แม่อาบวานเนาะพยให้อาบเันนาะแบบเขากระซิเบื่อเลยว่าเขาอยู่ไกลๆนะมันคไกลๆขึ้นเขานี่ก็เป็นตะม่วง่าไปกินมาคามปอ่าเขาเบิดได้หมากเลยค่บ้านอีเมกับอาบจะเหนื่อยนะนย

น้ำจะกระตันยังห่างนี่นปนไปสุดแส่งหูแสงตาแต่าหู้อันสิ้นชุดอยู่ตรงไหนโบเห็นเหมดต้อนสิ้นชุดเลยเจอประธานอยูาา่ี่ตะมูเขาเขาไปบ้านนี้เบือบ้องนั้นหรือเบื้องนี้อ้ม ดแสงตาเลยเนี่ยมมหูก็สินจุดเย็นอีดีไปตมวนขนาดเห็ดกันเจือนไว้โให้นํำผัดขึ้นมา ยืนยีห่ดีเห่าวห่าหนอนหันขากระชุชชุชหาแต่พี่น้องหันหัขาอยู่ชุดชุดแต่มือว่านี่หันไปไปเบื้องนั้นเขาวงให้แคนเปย์เนาะปีไปเขาวงเขาไปบ้านนี่เขาวงให้แคนเปย์มันยืนเขาให้แคนเข้าแคนเปย์สก๊กใหม่โอเคอ่านได้ อยู่หันขาประกาศได้ว่า,านี่นี่เขาประกาศหามแค้นเปสะต้นใหม่ตราอยู่อย่างแค้นขาแค้นเปย์นะว้าบรรยากาศด,ดบมีพี่น้องบมเดิจบคลิปเสร็จมาจบคลิปอยู่พี่น้องเลยพากันไปเจี๊ยบหมากอันนั้นเมื่อวานเนี่ยหมากค้ามปอมก็มากเิ็บแม่เอาบล็อคขึ้นบนานเสื้อว่าหมากเิ็บแม่เอาซีมีอยู่ในกรุงเทพ,พนะพี่น้องอยู่ในหนาย่อจังหวัดตะยอง,อยง,ยองคือว่ามันซีมี่ตึ๊เท่มามันนอกมัอนยัง มาเห็ดอยู่กุเทปนี่มาเห็ดอยู่ผีแห้งลายพี่น้องเอ้ยแต่บา,า,มมา,างมันจะมาเนีอยใหงๆแต่มาข้ามปอบกหนาเสื่อมมาข้ามปอบอยู่บ้านานั่นเออเออมาอยู่นี่เต็มขุกออันยักษ์แต่บางอย่างมากบ่อยง่ายลายลายมาข้ามปอบแต่บางเก็บเอาลายไหมมันมันต่อยหยาดไหมมัน,อ,มอ,อ,ดดดนอุ้ยไหมยาวๆแล้วมาตกลงโดนลุงปลาลายเนี่ยเดี๋มาจบคลิปเลเด้อพี่น้อง พากันไปแหวนนะทะเลข่าวหนึ่งเพราะว่าอยู่นี่มันไก่ทะเลพี่น้องใกล้ๆกังขี่รถไปไกลๆน,นะก็ดได้พากันขี่รถไปแหวนบนทะเลหน่อยหนึ่งสื่าดายพักปีใหม่ดิ oh! สัดงามเลยงามดีพี่น้องงามไปดีอรอ่อยขันยัวาวนี่หมดเดือนี่ที่เขาอีตู่มันขึ้นนี่จ้ะใส่แกงนง้ำมัเก็บไปใส่แกงนง้ำมันตัวนี้อยากเป็นโบงนะเป็นโบงเด็ดถิ่ม งามไอ้ดีัิมะเขือก็ต้ังเป็นดอกมะพริกก็ต้ังเป็นดอกก็ต้ังเป็นดอกพุชูอันก็ต้ังสิเป็นมากกระเจี๊ยบคือการมักเด่นคือกันงามไอ้ดีดอกอีเมรัปัดถ์ถึงแป้นวัดตื่นสมาธิเนี่ยหยาแล้วก็มาดุกอีกแถวหนี้ดลกจนแป้นเดี๋ยวป่ะอีเมรัพัคนดูนะพี่น้องแบบคนเคยเห็ุเบียกอยู่บ้านคือกันตื่นสมาธิเราสิดุกเต่เสาหนึ่งเขาเดี๋ยวแล้วก็ น้มาท่นแจ้งแล้วก็เห็ดนั่นเห็ดนี่จะไปหาหดสวนหดพักม,ม,มีอะไรสิคนเหรอปุูัเว่าตข้าตะกี้พันดูนะพี่น้องเห็ดไปเวริร์อันนี้คือกันนะ mm hmm. มาพีิเปร์แต่ว่าขันคนมาอ,อยู่อีกสิหญ้าสิขึ้นขึ้นเก้าวันจะได้จบคลิปไปเดอ้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมได้ไดเลยสำหรับคลิปนี้โคตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า